นี้วันนี้เราเอาเอาปืนทั้งหมดสามรุ่นไปทดลองยิงที่สนามยิงปืนภูมิไพลินเป็นปืนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในโครงการสวัสดิการกรมการปกครองป สาม ระบุเดี่ยวลูกซองห้านัดขนาดสิบสอง สามรุ่นนี้ก็จะมีเป็น SS4 นี่ตัวนี้ SS4 MF 9.5 แล้วก็ S47 ตัวนี้นะครับ เริ่มต้นด้วยตัว MF 9.5 นะครับ วันนี้ที่เอาไปยิงเนี่ย จะไปยิงเป็นตัว slug barrel หรือเป็นตัว fix choke ไม่มีโช้คจากโรงงานนะครับ ตัวนี้ผมคิดว่ามันไม่จำเป็นจะต้องมีโช้ค เพราะว่าดูจากกลุ่มกระสุนละ เก้าจุดห้า ยิงในบ้านยิงใน สิบ เมตร สิบห้า เมตรเนี่ย มันน่าจะเพียงพอ เดี๋ยวเราไปทดสอบกัน
ยิงฮะ
เอ็น อาร์ ซี Bullet Firearm ที่ระยะ สิบ ต่อไปเป็น Bullet นะครับ Firearm Firearm ที่ระยะ สิบ เมตร กับตัว เก้าจุดห้า เก้าจุดห้า กับตัว Bullet Master นะครับ ตัวลาย ไอ พี เอส สี่ เอ็น อาร์ ซี เก้าจุดห้า นิ้วที่ระยะ สิบ เมตร
ห้าเมตร
สิบห้า เมตร เหมือนเดิมยิงเป้าละนัดนะสิบห้านะ หนึ่งนัดเริ่มที่ไทอาร์ม
เลด
นี่ เอ็น อาร์ ซี
ก็พอทนนะ
ถัดมาก็จะเป็นตัว SS4 สิบสามจุดห้า นิ้วเนี่ย ตัวนี้มันปรับใหม่มาค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ แต่เดี๋ยวเราไปทดสอบกันดูนะครับ ตัวนี้จะระบุป สาม เป็นเดี๋ยวลูกซองห้านัดเหมือนกัน แต่จะบรรจุได้แค่สามนัดในหลอดนะครับ นัดที่สี่ก็เป็นโกดโหลด แล้วก็หนึ่งนัดในลำเพลิง สรุปแล้วก็ประมาณห้านัดนะครับผม อันนี้เราจะมาลองดู operate ของตัว สิบสี่ นิ้วนะ เอ็ม โฟร์ สิบสี่ นิ้ว
กูก็ว่าติด
ลองดู เฮ้ย
มันอยู่ที่คนยิง ขออีกรอบเลย
แกะโรงงานนะเว้ยเพื่อน อีกสักชุด ถัดมาก็จะเป็นตัว S สี่ เจ็ด นะครับ ตัวเนี้ยรอที่จะทดสอบมาตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มสั่งละ เป็นโมเดลใหม่ล่าสุดของทางโรงงาน Saricam นะครับ คล้ายๆกันกับของไซก้า แต่ผมคิดว่ามันก็มีข้อดีในตัวมันอยู่นะ เดี๋ยวเราลองไปทดสอบยิงด้วย เอ็น อาร์ ซี Bullet Thai Arm ลูกเป้าบิน เดี๋ยวตัวนี้ S สี่ เจ็ด Tactical มาลองกันกับเหมือนเดิมลูก ลูก เอ็น อาร์ ซี Bullet แล้วก็ไทอาร์ม ลูกปลายนะ จะลองยังไม่ยังไม่ปรับแก๊สนะ อ่ายังไม่ปรับแก๊สลองดูก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยปรับ แต่คิดว่าน่าจะติดนะ อ่ะ มึงก็ มึงให้กูปรับแก๊สหน่อยดิ แก๊สก็ไม่ต้องปรับ
ไม่ ไม่เตะเลยวะ
ไอ้ห่า
เฮ้ยไม่เตะเลยวะ
มีมีลูกเป้าบินปะ มีไหม
มี
เป็นไงครับ เนี่ยแม่งก็ซนมาถึงแม่งก็รื้อของกูแล้วกูยังไม่เปิดเลย นี้เดี๋ยวจะลองเป็น ห้าตัว มีเป้าบินเป็นนัดสุดท้าย เก้าเม็ด และที่เหลือเป็นลูกปลายค่าย เอ็น อาร์ ซี ไทอาร์ม บูเลต มีห้านัดเดี๋ยวให้พี่กิตยิง เดี๋ยวเรามาเทสกลุ่มกระสุน สิบสอง สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบ สิบห้า สิบสอง อ่ะก็จะได้เห็นได้ว่าทั้งหมดทั้งสามตัวเนี่ยเราแกะกล่องเพื่อที่จะไปยิงเลยนะตอกทะเบียนเสร็จปสามออกส่งตัดเรียบร้อยแล้วก็ไปทดสอบกันสดๆเลยก็ทั้งหมดก็ตามอย่างที่เห็นในคลิปนะครับมีบางตัวที่คิดว่ามันจะไปได้ดีต่อในในตัวลำกล้องที่ยาวกว่าอย่างเช่นตัว สิบสามจุดห้า นิ้วเนี่ยเรามีทั้งตัว สิบแปดจุดห้า แล้วก็ ยี่สิบสี่ นิ้วทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าเราลองจากลูกไทอาร์ม เอ็น อาร์ ซี Bullet ที่เป็นลูกปลายทั้งหมดเลยยิงใน operate มันก็ไม่มีปัญหาอะไรส่วนตัวถัดมาก็จะเป็นตัว เก้าจุดห้า เราก็ทดสอบให้เห็นแล้วเนาะว่า ต่อให้ไม่มีโช้คหรือเป็นโช้คในตัวเนี่ยสุดท้ายแล้วกลุ่มกระสุนมันก็เพียงพอที่จะใช้งานละแต่ในรุ่นของมันอ่ะมันก็จะมีให้เลือกเป็นตัว slug barrel หรือตัว fix choke แบบเนี้ยแล้วก็จะเป็นตัวที่มีโช้คจากโรงงานให้ก็มีเหมือนกันถัดมาก็จะเป็นตัว S สี่สิบเจ็ด เนี่ยจะเป็นตัวที่เซอร์ไพรส์มากเลยตัวแรกที่เข้ามาเรียกว่าโคนไซก้าแล้วกันลองยิงมาทั้งนี่ลูกปลาย เอ็น อาร์ ซี ไทอาร์ม bullet ไทอาร์ม เก้าเมตรเป็นแลมโบลูกเป้าบินทั้งหมดคะแบบมันก็ยิงได้ไม่มีปัญหาราบลื่นในกลไกที่ที่เขาให้มาเดิมๆจากโรงงานทีนี้เราก็ต้องไปทดสอบกันดูในระยะยาวว่าจะยิงได้หนักหน่วงขนาดไหนเดี๋ยวรอชมคลิปรีวิวละเอียดถัดๆไปเนี่ยเดี๋ยวรอชมจากรีวิวของท่านอื่นได้เลยเพราะว่าเราก็ไม่ได้เป็นนักรีวิวอาชีพเนาะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ